แม้รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากเลยได้รู้วัฒนธรรมของชาวบ้านแล้วก็วิถีชีวิตของนักสร้างดาบ
ค่ะ
แต่ยังไม่อิ่มท้องเลยพี่หนูหิวมากเลยอ่ะ
หิวมากเลยใช่ไหมคะวันนี้พี่มีนี่เลยค่ะอาหารพื้นบ้านแบบบ้านๆมากเลยนะคะ
บ้านคือว่า
มีแกงมะตาลอ่อนค่ะ
แกงลูกตาลอ่อน
นี่เลยแม่ครัวของเราค่
โอ้แม่ครัวสวัสดี
ค่ะ
ะ
ดีค่ะดี
เจ้า
ป้าเหลานะค
ค่ะ
แม่ชื่อ
ะ
ค่ะ
ป้าเหลา
ป้าเหลา
ใช่ค่ะ
ป้าเหลาทำเมนูอะไรอย่างนะเจ้า
ค่ะ แกงลูกตาลอ่อนจ้า
แกงลูกตาลอ่อน
จ้า
เนี่ยลูกตาลอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จ้าจ้าอย่างนี้แหละ
อันนี้เราเอาแบบดิบๆหรือว่า
อืม อันนี้มาฝานเอาอ่อนๆนี่แล้วก็เอา
เจ้า
ค่ะ
ไปต้มนะคะต้มเทน้ำทิ้งประมาณสัก3
อ๋อ
ครั้งมันจะหายขม
เทน้ำทิ้ง 3 ครั้งก็จะได้แบบนี้มาเนี่ยนะ
เหลือ พอมันจะขมเหลือขมอยู่นิดๆติดนะคะ
อืม
อ๋อเป็นเนื้อลูกตาลนั่นเองนะคะ
จ้าเนื้อลูกตาล
เสร็จแล้วแล้วก็วัตถุดิบของเรามีอะไรอย่างบ้างเจ้า
อันนี้คือน้ำพริกแกงน้ำพริกแกงป่าอันนี้เนื้อหมูย่าง
โอ้
เอา
โอ
โห
ใส่
้
กับแกงนะคะ
ค่ะ
หมูย่างฝานนี่เนี่ย
แล้ว ใส่ใบผัก
นี่มีผักอะไรอย่างบ้าง
ให้
ชะพูนี่ผักชะพ
เจ้า ผักชะพูกับชะอมเนาะ
ู ค่ะ
จะทำให้หอมเนาะ
ทำให้หอมแล้วมีใบยะนางคั้นน้ำแล้วค่ะ
ค่ะ ทานน้ำแล้ว
ค่ะ
แล้วมีกะทิด้วยนะคะ
กะทินะคะ
กะทิด้วยเนี่ยกะทิด้วยเนี่ย
อ่ะ วัตถุดิบเรารู้กันละขั้นตอนในการ
ค่ะ
พร้อมแล้ว
ทำนะจ๊ะแม่
ก็เอากะทิไปตั้งไฟนะคะ
อืม
ให้เดือดเดือดเนี่ยเนาะ
ค่ะให้เดือด
อุ้ยได้กลิ่นกะทิฟุ้งแล้วเดือดแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะไป
ใส่อย่างต่อเจ้าแม่
เอาน้ำพริกแกงมาลงเลย
น้ำพริก
น้ำพริก
จ้า
แกงอ้าวน้องอิงจะ
แกงเนาะ
จ้า
เป็นแม่ครัวใช่ไหมคะ
นี่ผู้ช่วย
จ้า
โอเคค่ะ
น้ำพริกแกงลง
ลูกตาล
เอาลูกตาลที่ต้มเสร็จ
เราต้องรอก่อนไหมคะ
บ่ต้องรอเลย
หรือว่า
บ่ต้อง
อ๋อ
ค่ะใส่
รอแล้วเนาะ
บ่ต้องรอ
เลยค่ะ
ลูกตาลล้างสามน้ำนี่เท
ค่ะ
เออ
หมดก่อนแม่
เทหมดจ้ะเดี๋ยวมันจะ
ค่อย
กระเด็นใส่
ช้อน นี่เอาใกล้ๆนี่
ๆค่ะ
เอาใส่เลย
อ่าค่ะ
ไปเลย นี่ไปจังหวัดอื่นไม่เคยกินนะแกงเนี่ย
ใช่ค่ะ
จังหวัดนี้แหละบ่
จริง
มีเฉพาะน้ำพีค่ะ
มีใครทำหรอกจ้ะ
ๆอ๋อ
ในเขต
เป็น
มีเฉพาะน้ำ
อำเภอทอง
อาหาร
พี
จ้า
พื้นบ้านของน้ำพีเท่านั้นค่ะ
อำเภอทองแสงขันก็มีตำบลน้ำพีที่เดียว
บอกเคยเห็นเลยเอาลูก
อ่า
จ้าจ้า
ตาลมาทำอาหารนะ
ค่ะเอากะทิเอาใบยะนางมาใส่
อ่ะใบยะนางค่ะ
ใบยะนาง น้ำใบยะนาง
ต้องคนก่อน ต้องคนก่อน
อ๋อ
นี่มันนอน
มันใบบัวบกเลยอะ
ใบยะนางปั่นแล้ว
อันนี้จะ
กรองแล้ว
อันนี้ใส่เท่าไหร่คะ
โอ้เขียว
ใส่พอควรค่ะไม่ให้น้ำเยอะ หมดเลยแล้วปิดไว้
โอเค หมดแล้วปิด
เท่านี้แล้วก็รอมันเดือด
รอให้ค่ะ
รอให้เดือดแล้วก็
เดือด แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเสร็จ
สุดท้าย
อันนี้เราแม่
ตัก ใบชะพูใส่ตอนสุดท้าย
สุดท้าย อ๋
อ๋
ก่อนจะจบลง
อ
อ ขั้นตอนสุดท้าย
อ่า
ค่ะเอาใบชะพูชะอมใส่ค่ะใส่หมดเลยจ้ะ
กับชะอมเนาะใส่หมดเลยเนาะแม่เนาะ
โอ้เริ่มหอมหรือยังคะ
นี่หอมมากๆเลยค่ะน้ำลายเฟี้ยวไหลแล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้า
หอม
ใส่ทีหลังเพราะไม่อยากให้ผักมันเปื่อยเกินเนาะ
ค่ะ
เดือดแล้วแม่
เดือดแล้ว
หมายถึงหนูจะเริ่มเดือดแล้วแม่
<laughs> หิวมากค่ะจะชิมละ
เดือดหิว ชิมเลยเนอะ
ค่ะ
อ่ะ
หวานเป็นลมขมเป็นยานะ
ในชิมฝีมือ
เดี๋ยวจะรู้ว่า หวานหรือขม
มา
หอมมาก
เป็นยังไงเจ้ารสชาติ แซ่บบ่
มีแบบรสชาติของกะทิแล้วก็ขมนิดๆแล้วก็หอมใบชะอม หอมมากอร่อยค่ะ รับรองมื้อนี้อร่อยมากเป็นไง
งามขนาดเลยอร่อยมากค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหมู่บ้านที่อาศัยการสังเกตสังกา พิจารณาวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชน ที่ค่อยๆต่อยอดความรู้จากบรรพชน จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แฝงไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ความเชื่อ และภูมิปัญญาที่มีเสน่ห์ควรค่าแก่การมาเยือน
การเข้ามาทำงานกับคนในชุมชน ยิ่งใกล้ชิดเรายิ่งผูกพัน พอเรายิ่งผูกพัน เรายิ่งได้รับความร่วมมือจากชุมชน ได้รับการยอมรับเหมือนกับว่าเราเป็นหนึ่งในครอบครัว ฉะนั้นการที่เข้ามาทำงานในชุมชนทุกครั้งเราก็จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีทำให้การทำงานของเราราบรื่น แล้วก็บรรลุตามเป้าหมายภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งคนในชุมชนเองก็สามารถพึ่งตนเองได้ นั่นหมายถึงว่าจะเป็นแนวทางที่จะทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไป นี่คือความภาคภูมิใจที่เราได้มาทำงานกับ ชุมชนค่ะ ถ้ามาอุตรดิตถ์นะคะ อุตรดิตถ์เป็นเหมือน เมืองสวรรค์บนดิน เพราะที่นี่มาแล้วคุณจะพบกับความมหัศจรรย์ทั้งในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว ทั้งในด้านเชิงประวัติศาสตร์ ธรรมชาติ เรามีเขื่อนสิริกิติ์มีบ่อเหล็กน้ำพี้ มีเมืองลับแล มีผลไม้มหัศจรรย์ คือทุเรียนหลงหลิน การมาที่นี่เราจะได้รับ การต้อนรับที่ดีมาก ประชาชนที่นี่น่ารักอบอุ่น ฉะนั้นมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรทั้งกินนอนเที่ยว คุณจะได้รับความสุขอย่างแน่นอนค่ะ
กรมการพัฒนาชุมชน ภูมิใจที่มีส่วนสนับสนุนให้ชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้